สวัสดีครับพบกับผม Weenonny แล้ววันนี้ผมจะมาสอนโหลด Burnout 3 แบบ Complete Edition นะครับ โอเค งั้นมาเริ่มกันเลย เราจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ลิงก์นะครับผมก็คือ 1 ลิงก์โหลดตัว emulator นะคะเป็นของ PS2 2 ลิงก์โหลดเกม ไฟล์เกม 3 เป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นลิงก์โหลด mod ที่ทำให้ความ chaos เพิ่มมากขึ้น <laughs> พอมาเล่นทีหลังจริงๆ นี่ก็แบบระเบิดตุ้มตามรถกลิ้งไปมาสมจริงมากประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นกราฟิกครับผมเป็นปรับ texture ในเกมให้มันคมชัดขึ้นนะครับผม โอเค เรามาเริ่มจากที่นี่เลย PCSX2 โอเค แล้วก็ต้องกดไปที่ Latest Stable นะครับผมมาแล้วเช็คดิ โอเคไหมโอเค ยังดังอยู่ โอเค กด double click แต่ถ้าเป็น Windows 11 ก็กดครั้งเดียวพอ Double click ไม่ได้ ต้องกดครั้งเดียว ครั้งเดียว ครั้งเดียว Data ของเราจะอยู่ในส่วนของโปรแกรม แล้วก็ส่วนความจำก็จะอยู่ในส่วนของ Document ซึ่งเราไม่เอานะครับ มันแยกกัน โอเค แล้วกดนี้มันจะได้อยู่ในโฟลเดอร์เดียวกันเลยเนาะเช็คเช็คตั้งค่าโฟลเดอร์เดี๋ยวมันตั้งค่าไดซีมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเค เราจะไปที่เกม เลือกตามใจเลยนะครับ จะสร้างโฟลเดอร์ไว้ที่ไหน สร้างไว้ที่เกมแล้วกัน โอเค เราจะสร้างโฟลเดอร์ซ้อนอีกรอบหนึ่งไปที่เกมนะ แล้วก็พิมพ์อย่างนี้ PCSX2 โอเค สร้างโฟลเดอร์เสร็จปุ๊บ เรียบร้อย โอเค ปิดไป มันก็จะขึ้นมาแล้ว สร้างโฟลเดอร์เกมก่อน นี่มาแล้ว ไปเราก็จะเข้าโฟลเดอร์ช้อนโฟลเดอร์อีกทีนึงเดี๋ยวจะมาดูกันว่าทำไม next next เขียน desktop shortcut next โอเค install เรียบร้อย finish ขึ้นมาอย่างนี้ system มีภาษาไทยไหม เหมือนจะหาก่อนอย่างละเอียด ไม่มีนะครับเลือกตั้งเป็นอย่างนี้ไปก่อน โอเค dark เป็นสีต่างๆของธีม เลือกไป แล้วแต่คนชอบ ซึ่งเราชอบ เอาเป็นสีนี้แล้วกัน Gray Dark โอเค Fusion Gray Dark โอเค สีนี้ดูดีสุดละ โอเค next เราจะเอาเกมไว้ในไหนในนี้ โอเค next yes ก็ผมเจอแล้ว ลืมอันนี้ไปสนิทเลย คือ PS2 BIOS ก็คือเป็นตัว System ของ PlayStation 2 เนาะซึ่งผมลืมโหลดมา ก็ลองโหลด โอเคส่วนลิงก์ตัวนี้ของตัวไฟล์นี้ผมจะให้ไว้เป็นลิงก์ที่ 5 แล้วกัน โอเคครับ โหลดมาเสร็จแล้ว แล้วก็กดอย่างนี้ กด cut นะครับ โอเคเราไปที่โฟลเดอร์ของเรา เมื่อกี้ลงไว้ไหน โอเค เราลงไว้ที่เกม แล้วก็นี่ จากนั้นครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงให้คุณสร้างโฟลเดอร์ซ้อนโฟลเดอร์ก็คือ เราจะมาทำอย่างนี้ครับ BIOS PS2 โอเค แล้วก็กดวางครับ จากนั้นเราก็แตกไฟล์ตรงนี้เลย เรียบร้อย โอเค ได้มาแล้ว ซึ่งเราจะไปอย่างนี้ กลับมาที่เดิม add โอเค นี่คือหน้า setting ของเราเนาะ เราต้องเอามาไว้ที่ BIOS ครับ โอเค เราจะต้องกลับไปที่เดิมก่อน ก๊อปนี่มา Ctrl C Ctrl C นะ หรือว่าอย่างนี้ก็ได้ Copy โอเค กลับไปที่เดิม เข้าตัวโปรแกรม BIOS ครับ เห็นไหม เหมือนกันเลยเห็นไหมโอเค อันเดียวกันนะ BIOS ครับ แล้วก็วาง เรียบร้อย จากนั้นครับ เรามาอันนี้ กดเลือก BIOS จบ select folder yes เรียบร้อย ต่อไป controller port 1 DualShock Vita DualShock เปลี่ยน2 DualShock นะครับ next เรียบร้อย finish โอเคกินแอปเปิลอร่อย ตอนนี้เรายังไม่มีเกมเนาะ โอเค เราไปลิงก์ที่2กันเลย ลิงก์ที่2โอเค มาแล้วครับ แล้วก็เลื่อนลงมากดโหลดตรงนี้ แล้วผมแนะนำให้เป็น Mega นะครับ เพราะ Mega มันจะเร็วกว่า MediaFire ครับผม Mega โหลด ได้มาแล้วนะครับ โอเค กดเปิดโฟลเดอร์ขึ้นมา เรียบร้อย จากนั้นเราต้อง ไปแตกไฟล์ก่อนปึ๊บ กด cut มา cut มานะ ที่โฟลเดอร์ของเรา
มันไม่เอาก็ไม่ชอบแบบนี้อะไร
ไหนนี่ โอเค นี่ อันนี้คือ BIOS นะในเมื่ออันนี้ตัวโปรแกรมเราแต่ว่าจะต้องอะไรมัน โฟลเดอร์ โอเค พิมพ์ภาษาไทยไปเลยไฟล์เกม ผมพิมพ์นี้เพราะว่าตอนเวลาเราย้ายของย้ายเครื่องเนี่ยจะได้ย้ายไปทั้งอันเลยแบบไม่ใช่แบบ เอ้ยเปลี่ยนคอมใหม่ปุ๊บย้ายไฟล์ไปทั้งอันเลยอะไรอย่างนี้จะได้แบบ ได้ ร้อยจากนั้นเราก็ attack ใช่ไหมถูกไหม เออ เรียบร้อยโอเค เรากลับไปที่โปรแกรมของเราจากนั้นเรากดไปที่ Add Game โอเค ไปตรงนี้ มาเลือกตรงนี้ไฟล์เกม โอเค เลือกตรงนี้ เรียบร้อยเลือกปุ๊บ yes เรียบร้อยได้มาแล้ว นี่ตอนนี้เรา เล่นได้เลยไหม เล่นได้เลย ไหม โอเคเล่นได้เลยนะครับผม โอเคแล้วกดออกก่อน ครับถ้าใคร อยากเล่นเร็วๆก็เล่นได้เลยนะครับ เล่นได้เลย แต่เราจะมาสอนขั้นต่อไปกันก็คือการอัปเกรดให้เกมมันดีขึ้น นะ ขอดูก่อนนะโอเคกดตรงนี้ ผมขอดูอะไรนิดหน่อยก่อน นี่ไงตรงนี้เนาะ นี่ปรับ resolution ของเกมปรับให้มันกลายเป็น 16:9 ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ใช่แบบเอา 4:3 มายื่นนะแต่มันคำนวณให้ใหม่เลยโอเค enable อันนี้ FPS enable TS กดไปให้หมดไม่กดตัวนี้ก็ได้ กดนี้เปลี่ยนจากไมล์เป็นกิโล จะติ๊กก็ได้ไม่ติ๊กก็ได้อันนี้ไม่รู้มันเกิดมันทำอะไรได้โอเคซีดโอเคไม่มีอะไร เรียบร้อยครับแล้วก็กลับออก แต่ก่อนอื่นผมขอเข้าเกมก่อนนะให้คุณดูว่ากราฟิกเกมมันยังไง กด วิธีปรับเป็นจอใหญ่ก็ ดับเบิลคลิก เรียบร้อย
EA Games.
โอ แล้วเสียงมันมาหรือยังวะนึง มาไหมอ๋อมาอยู่ มาอยู่
We are the lazy generation.
มาแล้วข้าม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  เอ้ เข้าเกมครั้งแรก ตั้งค่าง่ายๆ กด double click ออกมาเข้าจอปกติก่อน แล้วก็ setting ไปที่ controller โอเค ซึ่งผมต้องหยิบ controller มาต่อก่อนนะ ได้แล้ว เราก็ เข้าคือตรงนี้ปุ๊บแสดงว่าเราต่อจอยเข้าแล้ว โอเค มี 3 อย่างก็คือเมาส์ แล้วก็คีย์บอร์ด แล้วก็จอของเรา เราเป็นใช้เป็นXbox นะ ไปที่ controller port 1 DualShock ง่ายๆเลยครับ กดตรงนี้ ก็เลือกของเราเรียบร้อยครับ ถ้าไม่ชัวร์มันปุ่มเดียวกันหรือเปล่า กดอันนี้ก็ได้ ตรงนี้ นี่เป็น D-pad เนาะ แล้วกดตามเลยเป็น D-pad ข้างบนปุ๊บ ดูก่อน ดูชื่อนะ อันนี้เป็น SDL 0Y Triangle ก็คือเป็นสามเหลี่ยมของ PlayStation เนาะ เรากดแล้วก็กดปุ่มตามของเราปุ๊บอันเดียวกัน อันเดียวกัน โอเค ผมกดปุ่ม Y ของ Xbox ก็คือปุ่มสามเหลี่ยม ซึ่ง มันจะเป็นตัวเดียวกัน เรียบร้อยครับ แค่นี้ครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันเอามาให้เราดูเฉยๆมันคืออะไร แต่มันขยับไม่ได้หรอกจริงๆโอเคได้ละ ได้ละ จบ New Profile ไปเลย ผมไม่อยากได้ ตามนี้ได้ เนี่ย กด ESC นะครับ เพื่อกลับไปที่เมนเมนู ซึ่งตัวนี้เราสามารถกด save ได้ เป็น save แบบ save เป็น save หน้าต่างของเรา เดี๋ยวออกโชว์ โอเค save เมื่อกี้ทำงานยังไง ก็ทำงานอย่างนี้ครับ นี่ มาเลย เกม มาเลย โอเค save โอเคขั้นต่อไปลง mod ให้มันบุ้มบามมากขึ้น โอเคแล้วก็ไปที่ลิงก์ที่ 3 กันเลย โอเคครับ ซึ่งอ่านละเอียดตามนี้ถ้าจะลงนะ ซึ่งทำตามผมได้เลย ก็คือเราต้องเข้าไปที่ Burnout 3 Takedown สิ่งที่เราจะมาโหลดก็คือ Car Viewer นะครับ เมื่อกี้นี้เราเป็นเลขอะไรดูที่เลขนี่21050 คือตัวนี้ แล้วก็โหลดมาปึ๊บ K1 กลับไป K2 Crash Breaker Explosion โหลด ทางนี้ไปเรื่อยๆ KC AI Graphic เราเป็นนี่ โหลด กับ Development Menu โหลด Euro Shock 2ไม่ต้อง อันนี้อะไร เอาด้วยแล้วกัน โหลดมาให้หมด ต่อไปอันนี้ Y Screen
เอาแต่เศร้าๆเนี่ยก็ปรับ
โหลด โอเคเรียบร้อยอันนี้ผมโหลดผิดตัวโอเคกลับไป ที่ mod ของเรา ที่ System Setting Folder แล้วก็ชี้ไปที่ Open นี่แหละที่เราจะต้องเอามาใส่ นั้นเราก็จะ ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นี้ โอเคขั้นแรกเราต้องก๊อป ทั้งหมด คัดไป คัด เอาไปลง ตรงนี้ไฟล์เกมของเรา เราสร้างโฟลเดอร์ใหม่ mod โอเค เขียนว่า Burnout 3 ลง เรียบร้อยครับแล้วก็ ล็อกคัดลอกรอบนึง คัดลอกนะคัดลอกนะคัดลอก เอาไปวางนี้ เรียบร้อยจากนั้นเราก็ออกมาดูตรงนี้ ดูซิ Open ใช่นี่แหละ Open อีกรอบนึง ถูก หลังจากนั้นเราก็ไปที่เดิม Property ชี้นี่มาแล้วกด Enable All เรียบร้อยตัวนี้โอเคเริ่มเกมดู อะไรวะ เริ่มจาก เราไปที่ texture ของเรา ลิงก์ที่ 4ครับ กดโหลดมาเลย โหลดใช้เวลานานหน่อย รอไป โอเคโหลดเสร็จแล้วนะครับ โอเคเราก็มากดคัดไป ที่โฟลเดอร์ของเรา สร้างคำว่า texture โอ้ texture วาง แล้วก็ไป เปลี่ยนไฟล์ เรียบร้อยครับ โอเคไฟล์ตัวนี้เนาะ นี่ตัวนี้นี้ เราถึงขั้นนี้พอ แบบออกอันนี้มาหน้าหนึ่ง ที่ตรงนี้ แล้วก็กลับไปที่ตัวไฟล์เกมครับ ไปที่ Setting ไฟล์กดเปิด อะไรก็ได้เปิดไป โอเคแล้วมาที่ Texture เรียบร้อยครับ แล้วก็ เอา ไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นี้ มาลงที่ Texture กด Copy Paste รอ โอเค อันนี้คือ texture ของเรา เนาะ เรียบร้อยครับ texture ลงในโฟลเดอร์ texture เรียบร้อย โอเค เราไปที่ property เกม property ทำไมมันไม่ขึ้นมาวะ อ๋ออยู่นี่ แล้วก็กดไปที่ texture นี้นะครับ ก็โหลด texture แล้วติ๊กตรงนี้ไว้ด้วย เรียบร้อยครับ โอเคเรากลับไปที่เกมกันดีกว่า นี่ กราฟิก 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 เรียบร้อยครับ โอเคครับ เรามาอยู่กันที่ลิงก์ที่ 6 ผมเพิ่ง เจอมา ก็คือเป็นลิงก์ไฟล์เกมที่เล่นครบแล้วใช่ไหมน่าใช่ ซึ่งกว่าที่ปุ่มนี้จะโหลดจะมาได้คุณต้องล็อกอินก่อนนะครับ นี่ผมล็อกอินแล้วเรียบร้อย โอเค ดาวน์โหลด นี่เรียบร้อย โอเคมาแล้ว นี่ผมลองมาหลายอันแล้วไม่ได้สักอัน โอเค อันนี้คือไฟล์เกมผมจากเครื่องอื่นนะ เอามาไว้ก่อน save ไฟล์ กด extract เรียบร้อย ร้อยไฟล์เกม ใช่ไหม นี่ไงไฟล์เกม แล้วก็ไปที่เกมครับ PCSX2 เดี๋ยวขออ่าน document ก่อน เอาติงเอาข่าวโอ้เก่งเกิน อันนี้คือมี Burnout 1 2 3 เลยนะเนี่ย โอ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง มี speed ด้วย โอเค แล้วก็ไปที่ setting memory แล้วก็ โอเค open เรียบร้อยแล้วก็เอาไฟล์นั้นลงมานะครับ นี่ไฟล์เก่าผม ไฟล์เดิมไฟล์ใหม่ลงมาวางปุ๊บเรียบร้อย แล้วก็สล็อตหนึ่งเราจะเปลี่ยนเป็น นี่เรียบร้อยได้แล้วสล็อตหนึ่ง เอ close ไปแล้วก็ลองเล่นดู Facebook โอเคกด Facebook แล้วกด Facebook นะฮะ
EA Games.
Challenge everything.
ครับ ดูซิ โหลดโปรไฟล์ นี่ไง ฮิโฮฟา ลองสร้างโปรไฟล์2ครับ โอเคเรียบร้อยครับ แล้วก็ ดูซิ นี่มีทุกอันเซาอีสดาวทุกดาว โอเค แล้วก็ นี่ครับรถทุกคันนะครับนี่ รถทุกคันเอาแบบรถ special นี่รถ special นี่มี save เกมด้วย special จริงๆอันนี้คือเป็น save โดยที่ไม่ต้องผ่านอะไรนะครับ เป็นเล่นได้เลย ขอบคุณครับที่รับชมกันมาถึงตอนสุดท้าย ซึ่งทุกอย่างนี้ผม ได้ ศึกษาด้วยตัวเองและลองด้วยตัวเองครับอาจจะมีอะไรผิดพลาดไปบ้าง ซึ่งผมตัดต่อมาให้เข้าใจที่ไม่ง่ายเท่าไหร่ แต่ก็ เป็นขั้นเป็นตอนไปนะครับผม โอเค ก็ตามที่เห็นไป ข้างต้น ถ้าคุณโหลด mod ไปมันจะเกิดการบ้าคลั่งเกิดขึ้นก็คือมันจะมีระเบิด มีแบบฟิสิกส์ที่ อย่างเช่นมันหมุนติ้วๆ ไม่ก็แบบอยู่ดีๆก็แตกตัวแตกอะไรเงี้ย ก็สามารถไปปิดได้ครับ ก็คือไปติ๊กเอา enable อะออกของตัวของชีตนะเนาะ ก็เล่นได้ตามปกติเลย โอเค จริงๆหลักๆก็มีแค่ โหลด PCSX2 มาแล้วก็ตัวไฟล์เกมแล้วก็ Texture HD ก็ได้ครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างสนุกสนานนะครับ ส่วนคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปการเล่น กับเพื่อน2คนผ่านพาเซกครับผม สวัสดีครับ